สวัสดีครับ คันนี้เป็น คันที่สวยมากคันหนึ่งในรอบปีเลยนะครับ Nissan NV เครื่องยนต์ แห้งครับเครื่องยนต์ดีแห้ง นะครับแห้ง เครื่องยนต์ดีมากครับแห้ง เป็นรถที่ดีสี เดิมๆทั้งคัน นะครับสีดีมาก สวยทั้งคันเลยครับคันนี้ สีสวย ไม่มีรอยแล้วครับนะ สนใจครับ NV Nissan NV 1.6 XL 1,600 cc ตัวเล็ก เครื่องแรงนะครับ สนใจติดต่อผมลุงแซมครับ เจ้าของรถ 0823913363 ไม่ผิดหวังครับคันนี้ถ้าได้ไปนะครับ ราคาไม่แพงนะตั้งไว้อยู่ที่ 48,765 บาท ขำๆครับ ต่อรองได้ครับ สนใจ ติดต่อมานะครับ 0823913363 ครับป้ายทะเบียน 63 ครับผม